บ่ายนี้เราจะมี
คุณชอบงานดูต้นไม้
เป็นยังไงบ้างครับมาดูผึ้งวันนี้เป็นไงบ้างครับ
โอ้ยมีความสุขมาก
เป้าหมายวัตถุประสงค์คืออะไรบ้างครับวันนี้
เรียนเพื่อเอาไปใช้ครับ
บรรลุเป้าหรือยังครับ
ยังยังยังไม่จบ
ยังไม่จบ
ครับ แต่ถ้าได้เรียนหมดก็จบ อันนี้ได้ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์แล้ว
ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์
ครับ
เขาปะครับ เขาอยู่ปะ
ตรงนี้ยังครับ
อืมนี่เนาะวิธีการตั้งตั้งแบบไรวิธีการตั้ง
ตั้งออกหันหน้ามาที่โล่งครับ
อืม
หันหน้าออกมาที่โล่ง
ป่านี้ชื่อป่าอะไรครับเนี่ย
ไว้ป่าวัดป่าถ้ำผึ้ง
วัดป่าถ้ำผึ้งกี่ไร่ทั้งหมด
พัน พันสอง
พันสองร้อยไร่เป็นป่าชุมชน
ป่าชุมชน
เชิญครับเดินได้
อ้าวไปด้านนั้นครับ
มีต้นคอนแคนไหม
ต้นคอนแคน
หาให้เบิ้งเนี่ยอยากหูคือกันล่ะ
คอนแคนมันอยู่เลาะห้องน้ำ
ครับวันนี้นำคณะสำรวจผึ้งโพรงนะครับ จากอำเภอรัตนบุรีนะครับมา ศึกษาวิธีการติดตั้งกล่องเลี้ยงผึ้งนะครับ ที่บ้านโอปองโก ตำบลไพรพัฒนาอำเภอภูสิงห์ขณะนี้ กำลังเยี่ยมชมนะครับ การติดตั้งกล่องเลี้ยงผึ้งนะฮะก็ดูว่า มีวิธีการยังไงแล้วผึ้งเข้ากล่องหรือไม่อย่างไรนะครับ เขาว่าลูกพี่
เงียบครับ
โอ้ยังไม่ใช่ผึ้งดารานะนี่ ไม่อยากโชว์ตัว
มันต้องมีเสียงบินไหมจ๊ะเขา
ไม่ไม่มีเสียง
อ๋อ
ไปด้านนี้
ไปต่อครับจนกว่าจะเจอ
นั่นแหละครับรอบรอบรอบไปยังสั่นครับ
นี่ต้นอะไรแดงๆ
มันต้องขยันมันต้องความสะอาดมันถึงมันถึงจะเขาไว้ครับ
อืม
เมื่อปีที่แล้วนี่ เมื่อนึงผมไปส่งเขามาทำ มันมีเป็นเดือน เวลามาเบิ่งมาให้
ตอนนี้ก็ อยู่ระหว่างขั้นตอนการ เดินลัดเลาะนะครับหา กล่องนะครับซึ่งพรานผึ้งได้ นำมาติดตั้งไว้ ในบริเวณป่าชุมชนนะครับ หลังจากเยี่ยมชมไปแล้ว สองกล่องปรากฏว่าไม่มีผึ้งเข้ากล่องนะครับ มาดูกล่องนี้กันต่อนะครับ อันนี้เป็น ซุปเปอร์กล่องนะครับที่มีความเก่าแก่
มีอยู่ครับ
มีไหมมี
ที่มีความเก่าแก่แล้วก็
จะดูหน่อย
อายุการใช้งานน่าจะหมดแล้วใช่ไหมนี่
ไม่มีอยู่ครับ
ดูกล่องแล้วมันไม่สวยเลย
อยู่อยู่ครับท่านอยู่ครับท่านอยู่ ข้างหน้ามีครับ
อ่ะ
มีอยู่ข้างหน้ามีอยู่
เห็นบ่คุณนะ
ข้างหน้ามีอยู่ครับ
ไม่เห็น
ฮะ
มีอยู่นะเปิดอีกครับช่วยเปิดอีก
เปิดเดือดขาด
จะแตก
มันเป็นกล่องเก่าเนาะ
ให้ผมส่องดู
มันจะแตก
อ่า
เห็นไหม
เห็นไหม
มันอยู่ตรงไหนล่ะ
เห็นไหม
ดูนะขออนุญาตดู
แต่ว่าได้ยินเสียงเนี่ย
เห็นไหมครับ
เมื่อกี้มันออกอยู่นะ
มันออกแต่ยังไม่เห็นเนาะ
แต่แต่ผมเคาะได้ยินเสียงมันบินนะ
เห็นอยู่นี่นี่มันบินอยู่
แม่นบ่ สอง เห็นบ่ครับ
อ๋อเจอแล้วครับเจอแล้วต้องมี
เจอแล้วนะนี่
อ๋อ
ไฟส่องแบบนี้เนาะ
โอ้สวยมากเลยนะ
นี่นะครับ
เออนั่นนั่นเห็นแล้ว
โอ้
งามมากเลยนะ
เห็นแล้ว
เริ่มออกมาแล้วนะฮะ
งามสวยตรงนี้สวยมาก
อันนี้กล่องนี้
เอาปิดรังให้สนิท
แต่ว่ากล่องนี้ดูเหมือนจะผุเนาะ
มันหาปีหกปีแล้วครับ
โอ
โอ้คุ้มเลยเนาะ
นี่นะครับผึ้งโพรงก็จะอยู่แบบนี้
ก็ไปจุดนี้
อ่ะทำไมจะปิดให้สนิทนี่
บ่บ่เป็นหยังครับระบายอากาศ
อ่าเดี๋ยว
ไม่แล้วแม่มันบ่เข้า
กล่องติดแอร์ใช่ไหม
อ๋อ
ปกติผมไม่ได้ตั้งห้างก็ขนาดนี้นะครับแต่ว่าผมมาที่จุดที่จุด
ลูกพี่
ห้างก็มีแต่ว่า
อ่าลูกพี่คือนักซ่อมแซมกล่องนะ เออ เป็นยังไงบ้างครับ
ก็เหนื่อยดีค่ะ
เหนื่อย
เหนื่อย
ได้เรียนรู้อะไรไหมหรือไม่มีประโยชน์
ก็มีประโยชน์บ้างค่ะ ได้เรียนรู้
เล็กน้อย
ฮัลโหลครับผม
ได้เห็นผึ้ง ตัวเท่ามด
แล้วฉันลงพื้นที่ว่าบ่มีที่สำนักงาน
นะครับก็สามสี่กล่องแล้วนะครับ ก็เข้าแล้วนะครับประมาณ หนึ่งกล่องนะที่เห็น ก็มีทั้งเข้าไม่เข้ากล่องนะครับก็ว่ากันไป เดี๋ยวเราติดตามอีกหนึ่งกล่องนะครับ สำหรับกล่องเลี้ยงผึ้งของ
ติดตามอีกหนึ่งของใน อี พี ต่อไป อี พี ที่สามค่ะ
เขาปะครับ
เดี๋ยวเบิ่งก่อนครับเพิ่งเงียบแท้
เงียบแสดงว่าไม่เข้า
ตรงนี้ฝาบน
แล้วปกติผู้ช่วยจะมาทำความสะอาดตอนไหนนี่
อ่าปกติกอาทิตย์หนึ่งหรือครับครับ แต่นี่มันโดนแห้ง
อ๋อ อ๋อ
อันนี้ไม่ปกติใช่ไหม
ไม่ปกติแล้วปีนี้
นี่ขนาดแค่ตำแหน่งผู้ช่วยนะ ถ้าผู้ใหญ่บ้านจะขนาดไหนนะ
เข้าไหม
ผู้ใหญ่บ้านยิ่งไม่ทำเลย
อยู่ครับอยู่
โอ้แล้วเปิดได้ไหมฝาบนเปิดให้ดูหน่อยได้ไหมหรือจะกระทบกับการใช้ชีวิตของผึ้ง
อ่าอยู่
กระทบครับ
ไม่ไม่ต้องเปิด
ไม่ต้องไม่ต้องให้รู้ว่าอยู่มีแล้วพอแล้ว
ครับ อยู่
อยากดู
เป็นไงบ้างครับมาวันนี้
ผมมีความสุขมากนะ
ถูกใจไหมครับ
ถูกใจมากๆเลยครับผมบอกมีความสุขมากผมบอกอยากอยากอยากจะพึ่งพาตนอย่างนี้นะครับคืออยากอยู่กับธรรมชาติครับหัวหน้า
เออ ไปพึ่งพาตน แล้วคิดว่าตัวไหนจะประยุกต์ใช้ที่บ้านเราได้บ้างครับ
เอ่อผึ้งโพรงครับหัวหน้าครับผึ้งโพรงครับ
คิดมีโอกาสเป็นไปได้ไหมดูบริบทแล้วต่างกันไหมครับ
เอ่อ เท่ากันครับหัวหน้า
ได้เลย
ได้เลยครับนะค้รับแต่ว่าเราจะนำไปใช้กับชีวิตประจำวันยังไงครับใช่ได้เลยครับหัวหน้าครับ
โอ ครับ นำไปใช้ได้เลย โอเคขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมากครับหัวหน้าครับ
ใช่ใช่
ครับ
ขอบคุณทุกอย่างครับหัวหน้าครับขอบคุณมากครับผม
เพราะผมดูมากินน้ำที่สวนมา